ครบไหม ใส่ให้เต็ม โอเคโอเคครับ
อันนี้คือมาเวลาไหน
ชื่อจ้า
ชื่อสัสกร
ใช่มาร่วมพิธีต้องมาแต่เช้า
สสกร
มาถึงนี่
ปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
6:30 7 โมงแล้วมาทำพิธี
หนูปวดเนี่ยไม่มีสาเหตุแล้วคือเวลาเราทำงานใช้แขน
ปวดตามแขนตามมือ
ไม่อันเดียวเนี่ยค่ะมันหักมอไซค์
ตั้งแต่ข้อมือขึ้นไป
ตั้งแต่มอไซค์หักข้อมือหักแล้วมันก็ใช้อะไรมันก็จะมาปวดเข้าไป
ปวดไปด้านซีกขวาทั้งหมดเลย
ค่ะเนี่ยครับ
ล้าวทั้ง
เข้าไปแค่เนี้ย
ปวดล้าวๆใช่ไหม
อ่า มันทำไม่ได้อะหลวงพ่อ
ปวดล้าวๆไปข้างใน
มันไม่หายมันทำไม่ได้อะทำงานหนักไม่ได้ นี่หนูไปยกมาเนี่ย
รักษาไม่หาย
เพิ่งไปยกไม้มาเนี่ยปวด
ฟังให้ดีนะ เธอเนี่ยไปปวดแขนปวดไอ้ตรงไอ้ซี่ขวาใช่ไหม
ค่ะ
มีเรื่องทำแท้งมาหนึ่งคน ตัวเอง
ไม่ได้ หนูยังไม่รู้ว่ามีจริงว่าเขาดูมาว่ามีเด็กคู่แฝดกับลูกหนูกินเหล้าที่คู่แฝด
ไม่เธอไม่ได้เคยไปทำแท้งใช่ไหม
อ้าวไป
เธอไม่เคยไปด้วยตัวเองใช่ไหม
หนูยังไม่รู้ว่ามีจริงป่ะ
คราวนี้เธอมีลูกชายที่เสียไป
ใช่ค่ะ26
ลูกชายตายไปตอนอายุ26ปี
ใช่ค่ะ
ตายไป4ปี เขาเป็นอะไรตาย
รถชนค่ะชนต้นไม้
เขาขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
รถเก๋ง
รถเก๋งเหรอ
ค่ะแต่มันหัก
ลูกชายไปประสบอุบัติเหตุรถชนตายคาที่
ค่ะ ค่ะ
มี
โค้งหักศอก
ส่งผลให้กับคนเป็นแม่บ้างหรือเปล่าท่านเทวดาแต่เธอไม่เคยทำแท้งใช่ไหม
ตามไม่เห็นค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องเลยใช่ไหม
หนู
ทำให้ปวดแขนเหมือนกั
ที่อันเนี้ยไม่รู้ว่าเขาดูมาว่า
บถูกกระแทกอย่างรุนแรงที่ด้านขวามือซ้นใช่ไหม
ค่ะ
มือไม่มีแรง
มันหักแล้ว
มันเคยหักตรงข้อแขนครับ
มันหัก มันหัก
เมื่อก่อนตอนที่รถล้มอ่ะมันเคยหักข้อแขนแล้วมันหายมาทีนี้ก็รู้สึกว่า
แล้วก็
ไม่เธอไปนั่งรถไปกับลูกเธอด้วยเหรอตอนนั้นน่ะ
เจ็บ
ไม่ใช่อ่ะคนละเจ้าอันนี้ลูกสาวนั่งรถกับลูกสาว
ไปกับลูกสาว
มอเตอร์ไซค์
ไป2 ครั้งเหรอ
มอเตอร์ไซค์ ครับ
มอเตอร์ไซค์อันนี้หักแล้ว
แต่ลูกชายเนี่ยเขามีปัญหาเรื่อง อุบัติเหตุและตายใช่ไหม
ใช่ค่ะสายตาเขาไม่เห็นเอารถเก๋ง
เอารถยนต์เอารถเก๋งเนี่ยไปชนใช่ไหม
ชนต้นไม้
แล้วก็ตายคาที่เลย ส่วนเธอก็ ประสบอุบัติเหตุส่วนตัวกับลูกสาวอีกทีหนึ่ง
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วรถคว่ำไป แขนเนี่ยก็เลยมีปัญหาใช่ไหม
แขนหักข้อ
ค่ะ
ด้านขวา
มือหัก
แต่ไอ้ที่ว่าแท้งน่ะมีคือหนูไม่รู้เลยแต่หมอดูอะหมอดูก็บอกว่ามีคู่แฝดกับลูกสาวเนี่ยหลุดไปคนหนึ่งเพราะหนูกินเหล้าหนูไม่รู้ไง
ใช่ไหม อ้าวท่านเทวดา ตัวเองก็ประสบอุบัติเหตุลูกชายก็ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ตายเลยตัวเองไม่ตายแต่ก็มีอาการทางร่างกายถามว่าเกิดจากอะไร
ลูกชายแหละท่านเอ๋ย มาเกาะแกะเลยนั่นแหละหนาเพราะตายโหงนั่นแหละคราชีวิตหนาไม่ได้ไปไหนแล
ลูกชายเธอคงจะ
พ่อ เดี๋ยวหลวงพ่อคะมันเป็นมันนี่มัน10 ปีแล้วนะตายก่อนลูกจะ คือหนูเป็นก่อนเป็นปวดเนี่ยก่อนลูกจะ
เธอเป็นก่อนที่ลูกชายจะตาย
ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่เพิ่งเป็น
มีอะไรแฝงมาหรือว่าเป็นกรรมของตัวเองเมื่อไหร่หรือเปล่าและลูกชายมาเสริมมาเติมเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
มันเป็นกรรมแต่ก่อนแหละท่านเอ๋ยลูกชายเลยนั่นแหละหนาจึงแฝงด้วยนั่นแหละคราจึงรักษาหนาไม่หายสักที
เขาบอกเรา
แล้วลูกชายก็ไปทำกรรมร่วมกับแม่มาหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านแล
<coughs> อดีตชาติแม่กับลูกชายไปสร้างกรรมไว้ ชาตินี้แม่ก็เลยถูกรถชนคว่ำ ลูกก็ถูกชนคว่ำและก็ตายเลย กรรมก็เลยยังส่งผลอยู่
ใช่แล้วท่านเอ๋ยลูกเลยตายก่อนนั่นแหละนะอีกหน่อยก็ไม่นานหรอกคราแม่นั่นหนาอาจจะตามไปด้วยแล
อ๋อนี่สัญญาณเตือนว่าเอาลูกไปก่อน และจะแก้ไขได้ด้วยวิธีไหน
จะแก้ไขใช่ไหมเล่า
แก้ไม่แก้ลูก
ใช่ค่ะ
แก้ไข
ให้ตัวเจ้านั่นแหละหนาเอาโหสิกรรมกับลูกคราทำพิธีหนาตัดขาดกันแล
กับใครไปทำใครไว้
กับลูกชายไงท่านเอ๋ยเคยทำกรรมกันไว้เลยนั่นแหละหนาวันนี้กรรมส่งผลแล้วสิครานั่นแหละหนาให้เขากล่าวอธิษฐานเอ๋ย
อ๋อเหรอ เธอกับลูกเธอเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ต้องใช้อะไรบ้างคะ
อ้าว อันที่หนึ่งต้องทำพิธีกรรมใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละหนา นำธูปเทียนนั่นแหละคราใบสีหนาขอขมานั่นแหละเอ๋ย
ธูปเทียนบายศรีขอขมา
กี่วัน
เราต้อง
กล่าวอธิษฐานน่ะท่านหนาขอตัดขาดจากกันแหละคราตัวข้าหนาขออโหสิกรรมหากข้านี้กับลูกชายนั่นแหละเคยเป็นกรรมแท้ร่วมกันหนาขอให้จบกันในชาตินี้คราอย่าผูกพันอีกหนาต่อไปเอ่ย
อ้าวทำวันที่จะมาบวชใช่หรือเปล่า
ท่านคะ เขาบอกว่าเขาจะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เขาบอกว่าเขาจะมาเกิดกับลูกสาวใช่หรือไม่
ยังไม่มา
ยังไม่ใช่ตอนนี้แหละหนาทำให้เสร็จก่อนเถอะครายังไม่ทำเลยหนาหาเหตุอีกแล้วเอ่ย
ค่ะ
อ้าว แล้วจะต้องบวชกี่วัน
ลูกชายชื่ออะไรกันเล่าแล
อัครวัตรค่ะ
อัครวัตร
ภูสินศักดิ์
ผู้
ตายไปกี่ปีแล้วท่านเอ๋ย
ตายไป4 ปี
4 ปีกว่า
ตายตอนอายุเท่าไหร่แล
26 ปี
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
รถชนตาย
นี่แหละนะยังทุกข์ทรมานยังโหยหวนโหยหาอยู่นั่นหนายังเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวคาเจ็บปวดหนาเหมือนแม่เป็นนั่นแหละเอ่ย
ส่งกระแสความเจ็บปวดมาให้แม่ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่ไปไหนเลยไม่ได้หนายังทุกข์ทรมานนั่นแหละครานี่แหละนะขอความเห็นใจเอ๋ย
อ้าว ต้องบวชกี่วันนะ
40 วันแหละท่านแหละให้กำแท้ผูกมัดกันนั่นหนาให้ขาดจากกันนับบัดนี้ครานั่นแหละหนา40 วันนั่นเอ๋ย
40 วันโอเคเปล่า
โอเคค่ะแต่ต้อง ปลายมิถุนานะ
ปลายมิถุนา
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่
ปลายมิถุนาจะเริ่มจัดให้
ยังเด็กอยู่
ต้องการอะไรอีกหรือเปล่า
ต้องการแหละท่านเอ๋ยพระพุทธรูป9 นิ้วเลยนั่นแหละหนาชุดขาวอีก3 ชุดค่ะสังฆทานนั่นหนาด้วยนั่นแหละปล่อยสัตว์ให้หน่อยท่านเอ๋ยปล่อยเต่าเลย5 ตัวนั่นแหละหนาหอยขม5 โลนั่นแหละครานี่แหละหนาเห็นเป็นเช่นนั้นเอ๋ย
อ้าว
เต่าห้าหอยขมห้า
ชุดอะไรมีไหม
ชุด
ชุดขาวอย่างเดียว
ชุดขาวสามชุด
ชุดขาว3 ชุด พระพุทธรูปด้วย
หนังสือสวดมนต์หรือเปล่า
ปลายมิถุนามาเริ่มเจอกันใช่ไหม
พุทธรูป 9 นิ้ว
ค่ะ
ไปได้
หนึ่ง
รายต่อไปสมฤทัย
อาหารการกินก็คือตามที่แม่